ตัดแล้วต้องไปตัดออก
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันดีเลยค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประทาดขามแกนจงอ่างข้าร่างสอดแจงค่ะกำลังสิไปหาวัตถุดิบในการกินแจ่วฮ้อนนะคะ ถ้าลูกสมุนไปหา นี่บักม่วงสุดยอดแล้ว ทำแล้ว ก็ได้เอาบักฮุ้งมาปลูกนี่เนาะบักฮุ้งอยู่กับทางแม่นี่เอามาปลูกนี่ไว้ได้
ว่าจะว่าเถ่า
มันบอกมาใส่นี่
จะว่าเถ่า ส่วนผักเลยพี่น้อง
มามามีมี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่มาหาผัก ยักพักไปกินกับมันตำนุ่งบักนิ่งบัก ข้าบีน่ะ อุ้ยบักม่วงแหมพ่อกินแล้ว บ่บ่บ้านอยากมานี่ นี่วาซาบิ วาซาบิ
ใช่
ฮะ
ส่วนผักส่วนผักแล้วโอ้ย
ผักสุกแล้ว
โอ้ยโอเคเลยแม่ พอดีเลยสิตำบักลุง นี่เด้คณะเม็กซิกันของเรานะจ๊ะ
อันนี้ส่วนส่วนส่วนคุณแม่
เออสวนผักส่วนตัวค่ะ
ส่วนผักส่วนตัวนะคะข้างบ้านค่ะ
สวนผักส่วนตัวค่ะ มาเก็บ
แม่มันคือมันคือมันคือออกดอกแล้วแม่นี่
อ๋อมันก็จะเป็นหมากเนาะ
บ่
ก็ออกดอกมันก็
มันต้นอะไรเนี่ย
อันนั้นจุกพกสลัด
อืม
ผักสลัด มันก็ออกดอกตัวมันก็เป็นหมากไง